ผ้าเช็ดมือของขวัญของฝากด้วยเทคนิค appliqué การจัดเตรียมอุปกรณ์รายละเอียดดูที่คำอธิบายนะคะ เตรียมผ้าสำหรับตัวผ้าเช็ดมือยาว 30 นิ้ว พับทบให้ด้านนอกยาว 16 นิ้ว ออกแบบส่วนที่ทำ appliqué วาดวงกลมแบ่งส่วน ลากเส้นโยงให้เป็นกลีบดอกไม้ ทำวงกลมเป็นเกสร แล้วก็ลากเส้นเป็นก้านดอก ตีตารางในเกสร แล้วก็ตัดแต่ละส่วนออกมาเลย แบบนี้เลยค่ะ ลอกกลีบดอกและเกสรลงบนกระดาษกาว แต่สำหรับใบใช้ด้านหลังลอกลงนะคะ ตัดทุกส่วนออกมา แล้วก็รีดลงบนผ้า รวมทั้งเกสรด้วยนะคะ ตัดเผื่อสำหรับพับเศษ1/8 นิ้วโดยประมาณ ขีดเส้นลงบนผ้าเพื่อทำก้าน ตัดออกทากาวแล้วพับขึ้น แล้วก็แตะกาวอีกทีแล้วก็พับลง ขลิบริมผ้าโดยรอบ ลอกกระดาษออก แตะกาวแล้วก็พับริม กลีบดอกด้วยนะคะ ลองจัดวางตามแบบ ตอนนี้เราก็เย็บเกสรแล้วก็ก้านก่อน จากนั้นก็รวมทั้งกลีบดอกและใบจนครบ เดินเส้นใบกลีบดอกและก็เกสร จากนั้นเราทำสายคล้องเย็บและกลับผ้าด้วยเทคนิคเดิม วางสายคล้องให้กึ่งกลางเลยนะคะ ใช้แผ่นหลังมาประกบแล้วก็เย็บติดกัน กลับด้านที่ถูกแล้วก็รีดให้เรียบร้อย ส่วนตัวผ้าเราก็เย็บตกแต่งชายด้วยผ้าต่างๆ นำผ้าเช็ดมือมาจีบให้เหลือประมาณ 5 นิ้ว ทากาวด้านใน แล้วก็ใส่กระส่วนต่อประกอบร่าง เย็บติดให้เรียบร้อยเลย เสร็จแล้วค่ะ พร้อมเป็นของขวัญของฝากแล้วค่ะ ยังมีเทคนิคและไอเดียอื่นๆอีกที่น่าสนใจนะคะ ขอให้มีความสุขนะครับ มีคำถามหรือคำแนะนำเขียนไว้ที่คอมเมนต์นะคะ และอย่าลืมกด subscribe กด like กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ